สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องสืบลับหมอระบาดทางช่อง 3 ละครแนวสืบสวนสอบสวนเข้มข้นครบรสของผู้จัดออมพิยดา ผลงานจากค่าย Magic Eve One Entertainment นำแสดงโดยณเดชน์ คูกิมิยะ ประกบคู่กับคิมเบอร์รี่ เป็นการโคจรกลับมาพบกันในรอบ 10 ปี รวมด้วยอเล็กซ์ เรนเดล น้ำหวานภูริตา และแหม่มแคทลียา การระเบิดของศูนย์วิจัย GMP ทำให้ชีวิตของเด็กทั้ง 4 คน คือขุนเขา ฉัตรนรี ธีธัชและมินตราต้องเปลี่ยนไป 20 ปีต่อมา ขุนเขาได้เป็นหมอระบาดที่สามารถป้องกันโรคระบาดก่อนที่จะแพร่กระจายในวงกว้าง โดยที่มีมินตราเพื่อนสนิทที่อยู่เคียงข้างมาตลอด โดยที่ขุนเขาไม่เคยรู้ว่ามินตราแอบชอบเขา จนกระทั่งเจนจิรา นักข่าวสาวสวยถูกเจ๊จ๋าบก.สำนักข่าวเพจไล่ล่าตามข่าว ส่งให้มาตามสัมภาษณ์โดยมีแม็กกี้ ตากล้องเพื่อนสนิทมาร่วมภารกิจด้วย แต่ด้วยความที่ขุนเขาชอบทำงานมากกว่าให้สัมภาษณ์ ปัญหาจึงตกอยู่ที่เจนจิรา ต้องตามตื้อเพื่อให้ได้งานของเธอเช่นกัน ไม่ว่าขุนเขาและคนในทีมอย่างเบนและเอกจะไปทำงานที่ไหน ก็เป็นอันต้องพบเจอกับเจนจิราและแม็กกี้ทุกครั้ง จนขุนเขาและเจนจิรากลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน แต่ก็ช่วยเหลือกันตลอด โดยเฉพาะเคสการตายของชาวบ้านที่ถูกระบุว่าผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไป ขุนเขาลงพื้นที่ไปสอบสวนโรค ขณะที่เจนจิราได้เดินทางไปสืบหาความจริงเช่นกัน ทำให้พบว่าการตายของชาวบ้านน่าจะมาจากสารพิษปนเปื้อนในแหล่งน้ำ และนั่นทำให้ทั้งคู่ต้องร่วมมือกัน หาต้นตอให้ได้ว่าสารพิษนั้นมาจากไหน ขุนเขาได้รู้ว่าหมอราม อาจารย์ของเขาได้รับทุนวิจัยที่บริษัท RDK ซึ่งขุนเขาสงสัยว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสารพิษที่เขากำลังตามสืบอยู่ ขุนเขารู้ว่าเจนจิลาคือลูกสาวของหมอราม เขาจึงจำเป็นต้องขอให้เจนจิลาช่วยให้เขาได้พบกับหมอราม เพื่อแลกกับข่าวที่เธอต้องการ จนกระทั่งขุนเขาได้เข้ามาเป็นผู้ช่วยหมอรามทำงานในศูนย์วิจัย RDK ทำให้ขุนเขาได้เจอกับธีธัชอีกครั้ง ในเวลานี้ธีธัชกลายเป็นหมอรักษาโรคมะเร็ง และยังเป็นลูกบุญธรรมของระดากร ประธานใหญ่ของบริษัท RDK อีกด้วย หากแต่การสืบของขุนเขานั้นกลับไม่ราบรื่น เพราะธีธัชไม่ชอบหน้าขุนเขา เนื่องจากธีธัชยังฝังใจ ว่าต้นเหตุการระเบิดของ GMP มาจากหมอคองขวัญแม่ของขุนเขา จนทำให้พ่อและแม่ของธีธัชเสียชีวิต และฉัตรดรีน้องสาวของเขาหายสาบสูญ ธีธัชกลายเป็นเด็กกำพร้า ที่ระดากรนำมาชุบเลี้ยง ขณะที่นพดนัยหุ้นส่วนของระดากร ก็คอยขัดขวางไม่ให้ขุนเขาและทีม สามารถสืบหาหลักฐานได้ ต่อมาหมอลามได้รู้ความลับที่ RDK ซ่อนเอาไว้ จนนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญทำให้ขุนเขาและทีม รวมถึงเจนจิลาและแก๊งนักข่าวต้องร่วมมือกันเพื่อไขปริศนานี้ให้ได้ เพื่อนำคนผิดมาลงโทษตามกฎหมาย และหยุดการตายของผู้คนมากมายจากสารปนเปื้อนในครั้งนี้ โดย character ของตัวละครคนที่ 1 ณเดชน์ คูกิมิยะ รับบทเป็นขุนเขา หมอระบาดหนุ่ม ผู้มีอุดมการณ์มุ่งมั่นทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่หวาดหวั่นต่ออันตรายใดๆ เพื่อช่วยเหลือผู้คน คนที่ 2 คิมเบอร์รี่ รับบทเป็นเจนจิรา นักข่าวสาวสวยรวยเสน่ห์ ฝีปากกล้า ต้องการทำยอดไลค์ยอดวิวให้สูงที่สุด และมุ่งมั่นที่จะเจอรักแท้ คนที่ 3 อเล็กซ์ เรนเดล รับบทเป็นธีธัชนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็ง ทะเยอทะยาน ทำได้ทุกอย่างเพื่อความมั่งคั่ง และคนที่ 4 น้ำหวานภูริตา รับบทเป็นมินตรา คุณหมอประจำคลินิกเสริมความงาม ทำได้ทุกอย่างเพื่อความรัก มาร่วมตามหาความจริงไปกับพวกเขาและเธอกันได้ในละครเรื่อง สืบลับหมอระบาด ทุกวันจันทร์ถึงอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ออกอากาศตอนแรก วันจันทร์ที่ 11 สิงหาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย